มันเป็นความเคยชินแล้วสำหรับนางสมใจ ที่จะเห็นชายหญิงคู่หนึ่งหรือหญิงสาวคนหนึ่งนั่งกระสับกระส่ายยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาครั้งแล้วครั้งเล่า บางครั้งนักเรียนสาววัยรุ่นที่มาเป็นคนไข้ที่คลินิกแห่งนี้ก็ไม่ได้แขวนนาฬิกาข้อมือมาหรอกเธอจะถูกถามด้วยคำถามประเภทกี่โมงแล้วคะ แล้วเธอก็จะตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆไร้ชีวิตว่าห้าโมงครึ่งหรืออะไรทำนองนั้น แต่แล้วอีกนาทีสองนาทีเธอก็จะถูกถามอีก กี่โมงแล้วคะ ถ้าเธอรำคาญนักก็จะตอบว่า สองนาทีหลังจากเวลาที่เธอถามเมื่อครู่ คงไม่อาจกล่าวได้หรอกว่านางสมใจเป็นคนใจดำเพราะเธอนั่งทำหน้าที่ซ้ำๆที่น่าเบื่อหน่ายอยู่ตรงนี้ทุกวัน หญิงสาวคนแล้วคนเล่าเดินเข้ามาด้วยท่าทีชนิดเดียวกัน นั่งรอที่โซฟานั้นด้วยท่าทางกระวนกระวายเหมือนกันเพื่อรอเวลาเรียกตัว เวลาพิสูจน์ใจแม่ เธอมักจะเรียกเช่นนั้นในหมู่เพื่อนสนิท เธอเคยเห็นคนไข้หญิงจำนวนมากผลักประตูเข้ามาและถอยกลับเดี๋ยวก็ผลักเข้ามาใหม่ สามสี่ ครั้งเหมือนคนตัดสินใจไม่ได้ สิ่งที่นางสมใจทำก็คือยืนดูเฉยๆ เธอไม่เคยกล่าวต้อนรับหรือเชิญชวนให้เข้ามาข้างในเชิญเข้ามาให้โง่ทำไมนั่นคือความเห็นของเธอ ขนาดเข้ามาทำบัตรนั่งรอเรียบร้อยยังวิ่งกลับออกไปก็มี ถ้าไม่อยากเอาออกก็อยู่ข้างนอกนั่นแหละดีแล้วไม่ต้องเสียเวลาพูดให้เมื่อยปาก แต่หญิงชายที่นั่งอยู่โซฟาเล็กๆตอนนี้มีอะไรบางอย่างต่างจากลูกค้าคนอื่นๆเอาง่ายๆแค่การที่ทั้งสองมานั่งคู่กันก็นับว่าแปลกแล้ว ปกติจะมีแต่หญิงสาวเข้าเพียงคนเดียวถ้าจะมีผู้ชายคู่ขามาด้วยก็มักจะเห็นแวบๆหน้าคลินิกหรือที่เลวกว่านั้นก็คือปล่อยผู้หญิงลงจากรถห่างออกไปจากสองเสาไฟฟ้าให้เดินมาคลินิกเอง ชายชาตรีนางสมใจมักจะกล่าวทำนองนี้เวลาที่มีแอลกอฮอล์อยู่ในกระแสเลือด เวลาจะเอาทำวางมาดเข้มแข็งฮิตโทแข็งโป๊กก็ไม่ว่าทำกะหลีกะหลอเอาใจสารพัดแต่พอท้องขึ้นมาแทนที่ช่วยกันรับผิดชอบโน่นแม่งหดหัวหดหางหน้าบางกระทันหัน นอกจากความแปลกที่ชายหญิงคู่นี้ปรากฏอยู่ในคลินิกด้วยกันแล้วฝ่ายหญิงยังดูสวยสง่าแบบสาวสังคมชั้นสูง ขัดกับฝ่ายชายที่เริ่มลงพุงและหัวเถิกแม้ว่าจะดูไม่เกินสามสิบห้าปี ผิวขาวแบบคนจีนเขาไม่มีอะไรสะดุดตานอกจากนาฬิกาเรือนทองยี่ห้อดังสร้อยข้อมือฝังเพชรและสร้อยคอเส้นใหญ่ที่แลบออกมาที่ต้นคอ เสียงกระดิ่งจากห้องตรวจทำให้ความคิดของนางสมใจสะดุดลง เธอหยิบ โอ พี ดี การ์ดขึ้นอ่ะคุณดนรยาเชิญ เธอชี้มือไปที่ห้องตรวจที่มีลักษณะมิดชิดผิดจากห้องตรวจโรคทั่วไป ชายหน้าจีนลุกขึ้นเก้ๆกังๆตามหญิงสาวเออ ผมเข้าไปด้วยได้ไหมครับ เชิญ นางสมใจพูดเหมือนหุ่นยนต์ ในห้องสีครีมสะอาดนั้นชายร่างเล็กวัยเกือบห้าสิบท่าทางลุกลิกไม่น่าไว้ใจ ในชุดคลุมขาวนั่งรอสองหนุ่มสาวอยู่แล้วแต่หูฟังแบบที่แพทย์ใช้คล้องคอก็ชวนให้เชื่อว่าเป็นแพทย์ หรืออย่างน้อยก็เรียนมาทางแพทย์และพอจะเดาได้ว่าเขาคือเจ้าของคลินิกหมอสุกิจแห่งนี้ คลินิกเล็กๆในซอยที่แออัดไปด้วยผู้คนไม่มีอะไรสะดุดตานอกจากป้ายสูติแพทย์ผู้ชำนาญจากอเมริกาให้คำปรึกษารับแก้ปัญหาและวางแผนครอบครัว หญิงสาวสะดุ้งเฮือกเมื่อท้องแขนกระทบโครงเก้าอี้สแตนเลสที่เย็นเยือกขณะนั่งลง ชายหน้าจีนนั่งลงข้างๆขณะที่หมอสุกิจกำลังอ่านบัตรคนไข้ เพียงวูบหนึ่งเขาก็เงยหน้าขึ้นสำรวจดลระยาอย่างไม่ค่อยสุภาพนักจนหญิงสาวรู้สึกอึดอัด คงเป็นคุณนะที่ชื่อดลระยาพาใครมาด้วยเอ่ยเสียงเขาแหลมเล็กจนคำพูดตลกดูฝืดไป ตาเขากวาดมองชายหุ่นอาเซียฝั่งตรงข้ามเออผมเป็นแฟนเธอครับ เออผมคงอยู่ด้วยได้นะครับ ท่าทางเขากระวนกระวายและดูไม่มีความมั่นใจในตัวเองนักสร้อยข้อมือฝังเพชรทำให้หมอสุกิจยิ้มอย่างพอใจ ไม่มีปัญหาหรอกพ่อหนุ่ม ดีเสียอีกจะได้ช่วยกันปรึกษาหารือว่าแต่ว่าจะทำแน่หรือตาเขาหันไปจ้องดลระยาอย่างฉับพลันจนดลระยาสะดุ้งค่ะ คำถามจู่โจมเกินไปหญิงสาวตั้งตัวไม่ทัน คุณตัดสินใจเอาเด็กออกแน่นอนนะหรือ ครับเราเราต้องการเอาออกเสี่ยหนุ่มชิงตอบ ใครบอกคุณว่าฉันจะเอาออกคุณบังคับฉันมา บอกฉันว่าลองมาถามดูเฉยๆคุณอย่าลืมข้อตกลงนะ หญิงสาวเสียงกล้าว ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอึดใจหนึ่ง เอาหน้าเอาหน้าเดี๋ยวค่อยตกลงกันก็ได้ว่าแต่ว่าแน่ใจอย่างไรว่าท้องจริงอ่ะ ตรวจปัสสาวะดลยาตอบสั้นๆท่าทางหงุดหงิด คุณใช้ยาอะไรเป็นประจำหรือสูบกัญชาหรือเปล่าล่ะที่หมอถามเช่นนี้ไม่ใช่ดูถูกนะแต่ยาหรือกัญชาอาจทำให้การใช้น้ำยาทดสอบการตั้งครรภ์ได้ผลผิดพลาดได้ ไม่ผิดหรอกครับถ้าไม่ท้องจริงผมไม่ต้องวุ่นวายอย่างนี้หรอก ชายหน้าจีนขัดจังหวะเสียงเบาผมพาเธอไปตรวจสองครั้งแล้วประจำเดือนก็ขาดสามเดือนแล้วหญิงสาวหันหน้าไปอีกทาง ความเงียบมาเยือนอีกครั้งหมอร่างเล็กมองดูสร้อยทองที่ข้อมือเสียด้วยความพอใจ ประสบการณ์ทำให้เขาพอเดาเรื่องออกได้เหล่าๆคงไม่ยากเกินไปหรอกนะ แล้วตกลงจะให้หมอทำอย่างไรอ่ะเขาเอนหลังกลับไปพิงเก้าอี้ตามองสร้อยคอเส้นใหญ่ที่เห็นรำไรที่คอเสื้อเสียหนุ่ม เออผมอยากให้หมอช่วยอธิบายเธอเรื่องวิธีเอาเด็กออกครับเธอไม่กล้าเอาออกเพราะกลัวตายอ่ะเสียงเขาเว้าหวอนรอความหวังเหมือนคนขาดที่พึ่ง หมอร่างเล็กหัวเราะเบาๆนี่แหละที่ต้องการเขาทำหน้าเคร่งขรึมฉับพลันจนดูขัดตาพิกลคล้ายก็เล่นปาหี ถ้าคุณไปทำแท้งกับหมอเถื่อนแบบโบราณเช่นใช้ลิ่มไม้ต่อเข้าไปที่มดลูกหรือเอาสมุนไพรโบราณยัดเข้าไปในช่องคลอด โอกาสที่คุณจะเสียชีวิตก็ย่อมสูงมากเป็นธรรมดาเขาเว้นระยะสังเกตดูหญิงสาวที่ทำท่าเฉยเมย แต่สำหรับกรรมวิธีทางการแพทย์สมัยใหม่ที่หมอใช้เนี่ยอันตรายจากการทำแท้งอาจมีเพียงหนึ่งในแสนเท่านั้น หมายความว่าทำแสนคนจะมีโอกาสรับอันตรายเพียงคนเดียว อัตราเสี่ยงตายของการตัดทอนซิลสูงเป็นห้าเท่าของการทำแท้งการตัดไส้ติ่งเสี่ยงตายสูงการทำแท้งหนึ่งร้อยห้าสิบสองเท่าเลยทีเดียวนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณทำแท้งกับหมอ เขาเน้นคำว่าหมอเสียงดัง แล้วหยุดห้าวินาทีเหมือนเซลแมนกำลังขายสินค้า เพราะหมอจบแพทย์โดยตรงจากอเมริกาซึ่งในรัฐที่หมอเรียนนั้นการทำแท้งเป็นสิ่งถูกกฎหมายนะ หมอฝึกงานอยู่ถึงห้าปีเต็มหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพเชียวนะ เห็นไหมผมบอกคุณแล้วไม่มีอันตรายหรอกกลัวไปได้ หนุ่มหุ่นอาเซียพยายามชักจูง นอกจากนี้หมอยังใช้วิธีทางการแพทย์ที่ทันสมัย คุณอาจเลือกการดมยาสลบหรือใช้ฉีดยาชาก็ได้ แต่เมื่อทำเสร็จแล้วคุณก็สามารถกลับบ้านได้ในวันนั้นเลย เพื่อนๆดรยาบอกเธอว่าปวดมากอ่ะเธอเลยกลัวครับไม่หรอก คุณอาจรู้สึกเจ็บทวงหรือปวดท้องน้อยคล้ายประจำเดือนบ้าง ขึ้นกับวิธีที่ใช้และขึ้นกับอายุครรภ์ของคุณ แต่สำหรับคลินิกหมอหมอใช้เทคนิค ดี แอนด์ อี ซึ่งนิยมมากในสหรัฐจึงรับประกันได้ว่าคุณจะไม่ได้รับอันตรายอะไรเลย หมอพูดเหมือนกับว่าจะไม่มีอาการผิดพลาดหรืออาการแทรกซ้อนอะไรเลยนะคะ ดรยามองหน้าท่าทางไม่เชื่อถือนัก มีสิคุณหมอต้องรักษาจรรยาบรรณทุกอย่างมีดีมีเสียถ้าคุณแพ้ยาชาอาจทำให้หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนะ คุณเคยถอนฟันหรือฉีดยาชาไหมล่ะถ้าคุณเคยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร อันตรายอย่างอื่นก็อาจเกิดจากฝีมือหมอผู้ทำแต่ขอให้คุณสบายใจได้ในเรื่องนี้ ประกาศนียบัตรข้างฝาผนังคงช่วยให้คุณเกิดความเชื่อมั่นได้ เขาชี้มือไปที่แผ่นกระดาษในกรอบรูปข้างฝาผนังหลายแผ่นดลยายังเฉยเหมือนสิ่งที่หมออธิบายเป็นเรื่องที่ได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอไม่มีท่าทีอย่างไร จนชายหนุ่มหุ่นอาเซียที่นั่งข้างๆถูมือไปมาด้วยความอึดอัด ผมขออนุญาตออกไปคุยกันส่วนตัวสักครู่นะครับ ตามสบายเลยคุณคุยกันในห้องผมก็ได้ผมอยากพักสักครู่พอดีคนไข้หลายคนก็ทำเช่นนี้ หมอยิ้มเหมือนคนมีน้ำใจแต่กลับดูคล้ายยิ้มแบบรู้ทันมากกว่า ทั้งสองถูกทิ้งไว้ในห้องหมอร่างเล็กเดินหายไปทางประตูข้าง มีเสียงพูดคุยกันเบาๆเป็นระยะลอดออกมา แล้วคำสนทนาก็ดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนคนทะเลาะกัน มันดังพอที่จะได้รู้ว่าทั้งสองกำลังโต้เถียงกันเรื่องเงินเงินทองทองและการแบล็กเมล์ ท้ายสุดฝ่ายหญิงก็เดินปึงปังออกจากห้องตรวจไปนั่งที่โซฟาข้างนอกเสี่ยหนุ่มเดินตามออกไปแล้วกลับเข้ามาในห้องตรวจด้วยท่าทางอิดหนาระอาใจ มีเสียงกระแอมไอหมอกลับเข้ามาอีกครั้งเอาไงล่ะคุณตัดสินใจได้ยัง ผมคงไม่สะดวกนะถ้าจะต้องให้บริการกับคนไข้ที่มีปัญหา เดี๋ยววันดีคืนดีมาฟ้องร้องเอาผมตายอ่ะ เขาทำท่าถือตัวและไม่ง้อคนไข้เธอไม่ยอมทำเสี่ยหนุ่มหงุดหงิดเหงื่อผุดเป็นเม็ดที่หน้าหมอเดินเข้ามาใกล้จนสามารถมองเห็นสร้อยหนักสิบบาทที่คอชายหนุ่มชัดเจน น่าจะเป็นทองสวิต เขาลดเสียงเบาเหมือนกระซิบใบหน้าห่างชายหนุ่มไม่ถึงศอก เธอไม่ทำเพราะกลัวตายหรือว่าเพราะเหตุอื่นกันแน่ ในตาซอแววซอรู้สอดเห็นชัดเจนเสี่ยหนุ่มสะดุ้ง หมอทราบหรือครับ ไอ้ไก่อ่อนเอ้ยเจอเอามืออาชีพเข้าแล้วสิ หมอรู้สึกว่าเราจะมีอะไรบางอย่างคล้ายๆกัน หมอเคยมีปัญหาทางครอบครัวมาก่อน ถ้าคุณไว้ใจหมอหมออาจช่วยคุณได้นะนั่งลงก่อนสิอาเสี่ยหนุ่มนั่งลงอย่างอึดอัดท่าทางยังเจือความโกรธเห็นได้ชัด หมอมองดูอย่างพึงพอใจเขาลากเก้าอี้มานั่งข้างๆทำเหมือนคนคุ้นเคย อาชีพแพทย์น่ะทำรายได้ดีเชียวละ หมอจบแพทย์จากอเมริกาก็จริง เขาถอนใจ แต่หมอไม่ใช่แพทย์สำหรับประเทศไทยหรอก ตอนมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆอ่ะมีพยาบาลติดกันเกลียวเชียวละ เขามองหน้าเสี่ยหนุ่มที่เริ่มผ่อนคลายลง อ้อยกำลังจะเข้าปากช้างแล้วตามกฎหมายของประเทศไทยอ่ะหมอต้องสอบขอขึ้นทะเบียนถึงจะมีสิทธิ์รักษาคนไทยได้ ตอนแรกๆที่ผลสอบยังไม่ออกอ่ะมีพยาบาลสาวๆมาเสนอตัวให้เลือกหลายคนเลย หมอก็สนุกสนานกับการควงคนโน้นทีคนนี้ที แล้วจู่ๆพยาบาลคนหนึ่งก็ดันท้องขึ้นมาเธออ้างว่าท้องกับหมอเธอยื่นเงื่อนไขให้หมอแต่งงานด้วยมิฉะนั้นเธอจะฟ้องร้องแพทยสภา ซึ่งอาจมีผลให้หมอสอบไม่ผ่านก็ได้นั่นแปลว่าหมอหมดสิทธิ์ที่จะประกอบอาชีพในไทยหรือไม่อีกทีเธอก็จะต้องเอาเด็กออก แต่หมอต้องจ่ายเธอหนึ่งล้านบาท เสียงหมอเงียบไป อาเสี่ยหนุ่มฟังอย่างใจจดใจจ่อ แล้วหมอแก้ปัญหาอย่างไรครับหน้าตาแสดงความรู้สึกร่วม ปลากินเหยื่อแล้วสิ หมอรับปากจ่ายเธอสิแลกกับอนาคตของตัวเองถ้าเป็นคุณคุณจะยอมจ่ายไหมล่ะไม่หรอกครับผมไม่ยอมจ่ายหรอก เขากลับเสียงดังขึ้นอีกครั้งอารมณ์โกรธกลับมาอีก ผมไม่เชื่อหรอกว่าถ้าจ่ายตามขอแล้วมันจะจบแค่นั้น ผมกับหมอเจอปัญหาคล้ายกันคล้ายสิมันต้องคล้ายอยู่แล้วไอ้โง่ระดับมืออาชีพแล้วนี่ หมอคงดูออกนะ จริงๆแล้วดนรยาไม่ใช่ภรรยาผมหรอกผู้หญิงคนนี้สวยแต่รูปผมไม่น่าหลงกลเธอเลย เขาถอนหายใจเริ่มพูดสับสนวกวน ผมพบเธอในงานสังคมเธอเป็นคนดังที่จริงผมมีลูกมีเมียแล้วกิจการผมก็กำลังเจริญก้าวหน้าผมหลงผิดไปพักหนึ่งยอมรับว่าหลงเธอมากซื้อบ้านให้ซื้อรถให้พอขอให้เธอกินยาคุมอยู่มาได้ครึ่งปีก็ดันท้อง เขาเงียบไปพักหนึ่งก้มหน้านิ่งคงพยายามทบทวนเรื่องราว เธอจงใจท้องหมอเชื่อไหมแลกกับเงินสามล้านบาทเพื่อเอาเด็กออกเธอไม่ใช่มนุษย์หรอก หมอเข้าใจไหมผมมีลูกมีเมียแล้วกิจการส่งออกของผมก็กำลังเจริญเงินลงทุนเกือบทั้งหมดเป็นของฝ่ายเมียผมถ้าเธอรู้เรื่องผมไม่เหลืออะไรเลยเขาเงียบไปอีกสองมือถูไปอย่างน่ารำคาญผมไม่เชื่อหรอกว่าได้เงินสามล้านแล้วมันจะจบแค่นั้น เธอจะต้องคอยก่อผมเหมือนปลิงดูดเลือด เธอรู้จุดอ่อนผมดีผมมันขี้ขลาดให้ผมกล้ากว่านี้เธอไม่เป็นผู้เป็นคนอยู่ได้หรอกแต่คงตายนานแล้ว ผมไม่เชื่อจริงๆว่าจะจบง่ายๆแค่การทำแท้งจริงๆนะผมไม่เชื่อหรอก แล้วของหมอล่ะทำแท้งเสร็จแล้วมันจบไหมอ่ะ จบสิหลังจากที่หมอตกลงจะจ่ายเงินเธอเธอก็ยอมทำแท้งเธอเสียชีวิตเนื่องจากตกเลือดอย่างแรงเรื่องก็จบเลยหมอก็ไม่ต้องจ่ายเลยสักบาท หมอโชคดีครับที่เธอตายเสียได้ เสี่ยหนุ่มถอนใจ ผมคงไม่ใช่คนโชคดีอย่างนั้นหรอก คนสมัยใหม่อย่างคุณน่ะนั่งรอโชคชะตาด้วยเหรอ เวลาทำธุรกิจอ่ะคุณนั่งรอให้โชคชะตาวิ่งมาชนหรือคุณวิ่งเข้าหามันล่ะ ชายหนุ่มมองหน้าหมอตาค้างท่าทีงุนงงอยู่ครู่หนึ่งหมอหมายความว่า ชายหนุ่มนั่งตัวตรงในตาฉายความหวัง จริงเหรอครับหมอช่วยผมได้เหรอครับหมอทำได้เหรอครับถือว่าเราร่วมชะตาเดียวกันแล้วนะ เขาทำท่าถอนใจ สงบนิ่งหมอเข้าใจความรู้สึกของคุณดีเสี่ยหนุ่มสดชื่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดแม้จะดูลังเลอยู่บ้างมันจะบาปไหมครับหมอ ก็แล้วแต่คุณจะคิดระหว่างลูกเมียที่บ้านและอนาคตของคุณกับผู้หญิงสวยคนหนึ่งหมอคงช่วยคุณตัดสินใจไม่ได้หรอก เขาเสมองไปอีกทางจริงๆคงอยากกลบเกลื่อนรอยยิ้มมากกว่า แล้วปัญหาอะไรทางกฎหมายล่ะ นี่เรากำลังพูดถึงการทำฆาตกรรมนะเขาลดเสียงเบาจนเกือบเป็นกระซิบ ฟังนะพ่อหนุ่ม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือหญิงคนนี้ไปซื้อยาขับระดูจากร้านยาที่ไหนไม่มีใครรู้เธอกินเข้าไปแล้วตกเลือดอย่างแรงจึงมาที่คลินิกแห่งนี้ หมอพยายามให้การรักษาสุดความสามารถแต่เลือดก็ยังไหลไม่หยุด หมอจึงส่งเธอต่อไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนที่ปากซอยแต่เธอก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ทางโรงพยาบาลยังออกใบชันสูตรให้ว่าเป็นการเสียชีวิตเนื่องจากเสียเลือดมากเพราะกินยาขับประจำเดือนอย่างแรง แถมในกระเป๋าเธอยังมีกล่องยาขับระดูอยู่อีกแล้วโรงพยาบาลจะยอมชันสูตรให้ตามนี้เหรอครับ หมอหัวเราะ <laughs> นี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกคุณ เคยมีคนร่วมชะตากับเราเช่นนี้หลายคนแล้ว แต่หมอจะเลือกช่วยแค่บางคนเท่านั้นแหละ เรื่องโรงพยาบาลน่ะคุณไม่ต้องสนใจหรอก หมอมีเพื่อนผู้ร่วมงานที่ดีที่นั่นหลายคน สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ หมอเปิดลิ้นชักหยิบกล่องยาขึ้นมายื่นให้ชายหนุ่มสามกล่อง เอากล่องยาขับฤดูนี้ไปโยนไว้ในห้องนอนของเธอให้คนเข้าใจว่าเธอซื้อมากินคุณคงทำได้ไม่ยากนะครับ เสี่ยหนุ่มรับปากหนักแน่น แล้วผมอ่ะต้องตอบแทนหมออย่างไรบ้างอ่ะ คนเราอ่ะต้องอยู่ต้องกินคุณว่าไหม แถมผมอ่ะยังต้องตอบแทนทีมงานของผมอีก ผมขอค่าบริการครึ่งเดียวของจำนวนที่เธอเรียก คงสมเหตุสมผลนะหนุ่มหน้าจีนล้วงหยิบกระเป๋าสตางค์ ขอโทษผมไม่รับเช็คส่วนตัวขอเป็นเงินสดดีกว่า เปล่าหรอกครับไม่ใช่เช็คผมจะให้ดูนี่เขายื่นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจให้หมอร่างเล็กดู ขอบคุณคุณหมอมากครับที่ให้ความกระจ่างกับผมและหมวดดลยาเราสองคนตามกลิ่นฆาตกรรมหญิงท้องอ่อนมาร่วมปีแล้ว ผมคงปิดคดีได้เสียที เขายิ้มอย่างมืออาชีพ